อาศิรวาทเอกองค์พระทรงศรี ด้วยสำนึกพระบารมีแผ่ไพศาล ปกเกล้าคุ้มไทยให้ยืนนาน พระปณิธานโอบเอื้อเพื่อปวงชน ลุสิบสองสิงหาสุภวาระ เฉลิมพระชนพรรษาสถาผล น้อมถวายพระพรชัยมงคล สิริดลขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี คณะผู้บริหาร สมาชิกสภา พนักงาน เทศบาลเมืองลพบุรี
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าค่ะ พบกับดิฉันณัฐการเอี่ยมชม รับหน้าที่เป็นผู้รายงานข่าวค่ะสำหรับวันนี้ข้อมูลข่าวสารของทางเทศบาลเมืองลพบุรีมีอะไรกันบ้างนั้น เราไปรับชมพร้อมๆกันค่ะ เทศบาลเมืองลพบุรีจัดมอบเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ และการประชุมประจำเดือนของอาสาสมัคร สาธารณสุขประจำหมู่บ้าน เทศบาลเมืองลพบุรี หรืออสมเทศบาลเมืองลพบุรี ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีนำคณะผู้บริหาร คณะสมาชิกสภาเทศบาลเมืองลพบุรี ร่วมโครงการในครั้งนี้โดยพร้อมเพรียงกันค่ะ เมื่อวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ศาลาประชาคมเทศบาลเมืองลพบุรี อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี กองสวัสดิการสังคมเทศบาลเมืองลพบุรีได้จัดมอบเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยการมอบเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในครั้งนี้ มีผู้สูงอายุในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีมาลงทะเบียน เพื่อรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเป็นจำนวนมากโดยมีเจ้าหน้าที่ของเทศบาลเมืองลพบุรีได้คอยอำนวยความสะดวกแก่ผู้สูงอายุเป็นอย่างดี ปัจจุบันเทศบาลเมืองลพบุรีได้ดำเนินการตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล ในโครงการสร้างหลักประกันรายได้ของผู้สูงอายุ โดยจัดสรรเบี้ยยังชีพสำหรับผู้สูงอายุเป็นสวัสดิการของรัฐ เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายยังชีพของผู้สูงอายุดังนี้ ผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีถึง หกสิบเก้า ปี ได้รับ หกร้อย บาทต่อเดือน ผู้สูงอายุที่มีอายุ เจ็ดสิบ ถึง เจ็ดสิบเก้า ปี ได้รับ เจ็ดร้อย บาทต่อเดือนผู้สูงอายุที่มีอายุ แปดสิบ ถึง แปดสิบเก้า ปี ได้รับ แปดร้อย บาทต่อเดือน และผู้สูงอายุที่มี เก้าสิบ ปีขึ้นไป ได้รับ หนึ่งพัน บาทต่อเดือน จากนั้นนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้เดินทางมาถึง พร้อมด้วยนายสมชัยอินปุระ รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี นายสันทนะบัวชาติ รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีนายสุรสิทธิ์คุณวิลารักษ์ ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี นางสาวอรุณรัตน์ รังสีพงศธร ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี นายสุรโชติโชคชัย ประธานสภาเทศบาลเมืองลพบุรี คณะสมาชิกสภาเทศบาลเมืองลพบุรี หัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองลพบุรี ซึ่งนำโดยนางสาวมยุราสุทธิพิบูล รักษาราชการปลัดเทศบาลเมืองลพบุรี ร่วมในการมอบเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในครั้งนี้ โอกาสนี้นายเลิศชายคุ้มประคองสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรีมาร่วมในการมอบเบี้ยยังชีพให้กับผู้สูงอายุด้วย โดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยและได้พูดคุยกับผู้สูงอายุในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีที่มารับเบี้ยยังชีพในครั้งนี้โดยกล่าวตอนหนึ่งว่าเทศบาลเมืองลพบุรีและคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรีมุ่งหวังจะสานต่อภารกิจที่ดำเนินการไว้ให้ต่อเนื่องสร้างสังคมให้ดีขึ้นประชาชนมีความปลอดภัยและมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนำไปสู่เมืองที่น่าอยู่อย่างยั่งยืนโดยเฉพาะการดูแลผู้สูงอายุในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีทางคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรีได้นำการยกระดับคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุเป็นนโยบายเร่งด่วนที่ได้มีการแถลงต่อสภาเทศบาลเมืองลพบุรีโดยมุ่งเน้นส่งเสริมให้ผู้สูงอายุมีการดูแลสุขภาพตนเองอย่างสม่ำเสมอหากิจกรรมที่ช่วยให้ได้ใช้ความคิดได้พบปะเพื่อนฝูงทำกิจกรรมที่ชื่นชอบและเพื่อให้เกิดความสุขใจและความภาคภูมิใจในตนเองตลอดจนส่งเสริมการจ้างงานผู้สูงอายุและการสร้างอาชีพเสริมกับผู้สูงอายุโดยในช่วงนี้ได้สั่งการให้หน่วยงานในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีที่เกี่ยวข้องเขียนโครงการที่สอดคล้องกับนโยบายดังกล่าวเพื่อผลักดันให้เกิดเป็นรูปธรรมต่อไป จากนั้นได้ร่วมกันมอบเบี้ยยังชีพให้กับผู้สูงอายุ จากนั้นเป็นการประชุมประจำเดือนอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านเทศบาลเมืองลพบุรี หรืออสมเทศบาลเมืองลพบุรี โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีเป็นประธาน โดยมีนางชุติรัตน์แก้วภักดี ประธานอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านเทศบาลเมืองลพบุรี พร้อมด้วยอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน เทศบาลเมืองลพบุรี เข้าร่วมประชุมโดยพร้อมเพรียงกัน โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีกล่าวว่า เทศบาลเมืองลพบุรีได้ให้ความสำคัญกับอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านเทศบาลเมืองลพบุรี หรืออสมเทศบาลเมืองลพบุรี ซึ่งเป็นบุคคลที่ได้รับการคัดเลือกจากคนในชุมชน และผ่านการอบรมจากกระทรวงสาธารณสุข เพื่อทำหน้าที่เป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมสุขภาพของคนในชุมชน อสมมีบทบาทสำคัญในการสื่อสารข้อมูลด้านสาธารณสุข แนะนำความรู้ ส่งเสริมสุขภาพ และประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ซึ่งต้องเป็นผู้ที่เสียสละ โดยเทศบาลเมืองลพบุรี ภายใต้การนำของนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี พร้อมให้การสนับสนุน กิจกรรมของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านเทศบาลเมืองลพบุรี หรืออสมเทศบาลเมืองลพบุรีในทุกด้าน เพื่อนำไปสู่การมีชีวิตที่ดีของประชาชนในชุมชนต่อไป เทศบาลเมืองลพบุรีจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ เจริญจิตภาวนา น้อมถวายพระพรชัยมงคล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในโอกาสมหามงคล วันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เมื่อวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่วัดคลองสายบัว ตำบลทะเลชุบศร อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้มอบให้นายสันทนาบัวชาติ รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี เป็นประธานพิธีเจริญพระพุทธมนต์ เจริญจิตภาวนา น้อมถวายพระพรชัยมงคล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคล วันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายสมชัยอินปุระ รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี นายมนตรีเสียงหลิว รองประธานสภาเทศบาลเมืองลพบุรี หัวหน้าส่วนราชการ พนักงานเทศบาลเมืองลพบุรี ซึ่งนำโดยนางสาวมยุราสุทธิพิบูล รักษาราชการปลัดเทศบาลเมืองลพบุรี โดยมีพระอธิการอนันต์ อนันโต เจ้าอาวาสวัดคลองสายบัว ประธานฝ่ายสงฆ์ โดยนายสันทนาบัวชาติ รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ประธานฝ่ายฆราวาส จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย เปิดกรวยกระทงดอกไม้ ธูปเทียนแพ เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคล โดยพระอธิการอนันต์ อนันโต เจ้าอาวาสวัดคลองสายบัว ประธานฝ่ายสงฆ์กล่าวสัมโมทนียกถา และนำเจริญสมาธิเพื่อถวายพระราชกุศล จากนั้นถวายจตุปัจจัยไทยธรรม พระสงฆ์อนุโมทนา กรวดน้ำ ทั้งนี้เพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดี น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงอุทิศพระองค์ในพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่ เพื่อประสบนิกรชาวไทย และความเจริญก้าวหน้าของประเทศชาติเป็นสำคัญ จากนั้นนายสันทนาบัวชาติ รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ผู้แทนนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี นำคณะผู้บริหาร คณะสมาชิกสภาเทศบาลเมืองลพบุรี หัวหน้าส่วนราชการ พนักงานเทศบาลเมืองลพบุรี ร่วมกิจกรรม จิตอาสาพัฒนา ทำความสะอาด ถวายเป็นพระราชกุศล สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยร่วมเก็บกวาดขยะ ทำความสะอาด ปรับภูมิทัศน์บริเวณโดยรอบ และภายในวัดคลองสายบัว ตำบลทะเลชุบศร อำเภอเมืองลพบุรี เพื่อให้ดูสะอาดสวยงาม ถูกสุขลักษณะ เหมาะแก่การเป็นสถานที่เกื้อหนุนในการปฏิบัติธรรม ส่งผลให้วัดมีความมั่นคง และชุมชนมีความเข้มแข็งสืบไป ศาลจังหวัดลพบุรีจัดงานวันระพี เทิดพระเกียรติ และน้อมรำลึก พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์ระพีพัฒนศักดิ์ กรมหลวงราชบุรี ดิเรกฤทธิ์ พระบิดาแห่งกฎหมายไทย โดยรองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี เป็นผู้แทนนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี เข้าร่วมพิธีค่ะ เมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา ที่บริเวณหน้าอาคารศาลจังหวัดลพบุรีว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ร่วมงานวันระพี ประจำปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในพิธีวางพวงมาลา ถวายสักการะ เบื้องหน้าพระอนุสาวรีย์ พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้ารพีพัฒนศักดิ์ กรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ พระบิดาแห่งกฎหมายไทย และประกอบพิธีทางศาสนา เนื่องในวันระพี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายสุกิจนาคะ ผู้พิพากษา หัวหน้าคณะชั้นต้น ในศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ช่วยทำงานชั่วคราว ในตำแหน่งผู้พิพากษา หัวหน้าศาลจังหวัดลพบุรี เป็นประธานในพิธี พร้อมข้าราชการตุลาการ ศาล ทหาร ตำรวจ หัวหน้าส่วนราชการ ผู้แทนนักกฎหมาย หน่วยงานต่างๆ ในสังกัดกระทรวงยุติธรรม เข้าร่วมพิธี โอกาสนี้นายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีมอบให้นายสันทนะบัวชาติรองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีเป็นผู้แทนเข้าร่วมพิธีเพื่อเทิดพระเกียรติและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้ารพีพัฒนศักดิ์กรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์พระบิดาแห่งกฎหมายไทย อีกทั้งเพื่อให้ข้าราชการทหารตำรวจและประชาชนทั่วไป ได้น้อมรำลึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ที่เป็นนักนิติศาสตร์ได้ยกย่องเทิดทูนและสืบทอดเจตนารมณ์ของพระองค์ที่จะจรรโลงไว้ซึ่งความบริสุทธิ์ยุติธรรมเป็นคุณสมบัติและมีอยู่ในสายเลือดของนักกฎหมายทุกคนเพื่อให้ประชาชนเพื่อให้ประชาชนและผู้บริสุทธิ์ได้รับความเป็นธรรมและนำผู้กระทำความผิดมาลงโทษตามกฎหมายบ้านเมืองอีกทั้งนักกฎหมายจะต้องมีจริยธรรมและมีจรรยาบรรณในการดำรงชีวิตและประกอบอาชีพที่สมบูรณ์แบบเพื่อสร้างสรรค์สังคมและพัฒนาประเทศให้เจริญรุ่งเรืองสืบไป ก่อนจากกันในวันนี้รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าต้องขอขอบพระคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรีที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาค่ะ และพบกันใหม่ในช่วงข่าวต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ